สวัสดีครับผมกวางครับผม
ผมใช้ดีครับ
อ่าตอนนี้เราอยู่กับ HAVAL H หก HEV นะครับตัวนี้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม
ครับผม
ราคานี้ปรับลงนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับหรือราคาอยู่ที่
หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
อ่าตัวนี้เป็นรถประเภทอะไรฮะตัวนี้
เป็น เอส ยู วี ครับพี่กวาง มันเป็นรถอเนกประสงค์พี่กวาง เอาไว้สำหรับแบบขับลุยน้ำได้อะไรได้พวกนี้ครับใช้ในเมืองได้
อ่าใช่พวกนี้ก็ใช้ในเมืองอยู่แล้วครับภาวะของกรุงเทพเรานะหรือว่าประเทศไทยเนี่ยก็จะมีน้ำขังน้ำท่วมนะก็สามารถลุยน้ำลุยโคลนลุยอะไรบ้างนิดนิดหน่อยนะบอกเลยว่านิดหน่อยไม่มากนะเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ลุยเยอะ
ครับ ครับ
นะฮะใช้ในเมืองใช้อะไรอย่างนี้นะครับเรื่องการโดนน้ำน้ำน้ำท่วมนี่ได้หมดนะฮะการใช้งานอ่าเรามาดูนะครับห้าข้อของตัว HAVAL H หก HEV ตัวนี้มีอะไรบ้างที่พี่ชัยชอบอ่ะ
สูงแล้วหนึ่งพี่
สูง
ใช่ วิสัยทัศน์ดี
อ่า มองออกมาเนี่ยมันกว้างนะกระจกบานหน้าบานใหญ่นะสาม
ใช่ ใช่ กว้างขวาง
อ่าสี่
สะดวกสบายพี่การขับ
อ่าฮะ
แล้วก็จัดเก็บสัมภาระได้เยอะ
ห้านี่ใส่สัมภาระสัมภาระได้เยอะนะฮะและตัวนี้บอกเลยว่ามีเพิ่มอีกนะฮะคือ
ใช่ใช่ ค่ะ
ระบบจอดระบบจอดในเมืองเลยเนี่ยวิ่งเข้ามาตามที่จอดรถนะครับจะมีระบบจอดช่วยจอดอัตโนมัติ
ครับ
และมีสามแบบด้วยสามโหมดในการเลือกจอดนะฮะว่าจะจอดแบบไหนนะอ่าไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน
ครับ อ่า ครับ
ว่ามีอะไรน่าสนใจกับตัวนี้อีกปะ
ได้เลยครับพี่วาง ในส่วนของกระจังหน้าพี่วางเขายกของตัว
ครับ
พี เอช อี วี มาด้วย
อ่า
ครับผม
กระจังหน้าเนี่ยมันชื่อเขามีคือชื่อ Star Matrix นะฮะ
ครับผม
แล้วก็จะมีสีดำกับ Gloss Black นะฮะกับสีเงินตัดกันส่วนไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบ
ครับ ครับผม
Intelligent นะเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับเปิดปิดไฟโดยที่มืดอัตโนมัตินะครับแล้วไฟเลี้ยวก็แบบ
ครับผม
เป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยทั้งหน้าหลังทั้งคันเนี่ยรอบคันเนี่ยเป็น
ครับผม
Full แอล อี ดี หมดแล้ว
ครับผม
นะครับ
มาพร้อม
แล้วหน้ามีระบบอะไรบ้างมีเซ็นเซอร์มีอะไรบ้างพี่ชัย
ก็คืออ่ามีตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุดนะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ
อ่าฮะ
แอล อี ดี ครับผม ก็มาพร้อมกับระบบเรดาร์รอบคันนะครับ แล้วก็ระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ
ส่วนระบบ เอ ดี เอ เอส นะก็เป็นระบบที่ช่วยเสริมนะครับเพื่อเพิ่มในการขับขี่ให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไปดูตรงอื่นกันบ้างไปดูอ่าล้อ
ส่วนล้อนะครับ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ยางเป็นขนาด สองสองห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเก้า ครับผม
ฮะตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กสีเดียวนะครับก็เป็นสีเดียวเลยปกติถ้าอีกรุ่นหนึ่งอ่ะเขาจะมีเป็นสองสีนะตัวนี้ก็เป็นสีสีเทาสีเดียว
ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วก็
กระจกมองข้างครับพี่วาง ก็มี
เขามีกล้องอยู่ตรงนี้กล้องกล้องเขาจะอยู่รอบคันอยู่แล้วเพื่อเอาไปทำเป็นภาพสามมิติให้เราดูที่หน้าจอนะในการช่วยในการขับขี่ที่ขึ้นที่
กล้อง กล้องข้าง
display เลยนะ
ครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ
โอเค
แอล อี ดี ครับ แล้วก็ระบบ
ครับ
Blind Spot แล้วก็การเตือนอ่าเวลาเปิดประตูครับ เวลามีรถมาจากด้านหลัง
อ่าช่วงนี้ก็กล้องก็จะช่วยทั้งหมดนะครับเอาไปวิเคราะห์ในการช่วยในการขับขี่เนี่ยต้องมีทั้งถอยออกด้วยนะอันนี้เราไปดูด้านหลังกันบ้างปะครับ
ครับ ครับผม ครับ ในส่วนไฟท้ายครับ ก็จะเป็น แอล อี ดี แบบยาวเลยนะครับจากซ้ายไปขวาเลย
อ่าครับ ใช่แล้วก็คือแล้วก็มีสัญลักษณ์ของฮาวาวนะฮะอยู่ข้างหลังด้วยตรงนี้แล้วดูตรงนี้นี่ที่เห็น HEV ตัวนี้เป็นสีฟ้าตัวนี้ก็คือของพลังงานไฟฟ้านะที่ร่วมกันมาเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ากับพลังงานรถยนต์ ตัวนี้ก็คือให้รู้สึกว่าเป็นพลังงานสะอาดนะ
ครับผม
อ่า
แล้วก็นี่เลยครับพี่วางมีไฟเบรกดวงที่สามด้วย
ข้างบนแล้วก็ที่สำคัญก็คือ shark fin นี่อันนั้นมีมีทุกรุ่นนะมีทุกคันทุกแบรนด์เลยนะ
ครับ
ตัวนี้นะก็สามารถเปิดได้ด้วยระบบนี่จากกุญแจเลย ตอนนี้เราไม่สามารถเข้าไปเตะคลิกได้ก็กดได้เลยเปิดนะครับ
แล้วก็มาพร้อมกับไล่ฝ้าหลังครับแล้วก็เซ็นเซอร์หลังทั้งหมดหกจุดครับรวมทั้งหมดรอบคันเป็นสิบสองจุด
ครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับแล้วก็ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเครื่องล้อหน้านะฮะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตรมาดูตำแหน่งของเครื่องยนต์บ้างนะตัวนี้ก็คือจะอยู่ต่ำลงไปกับตัวขอบรถนะทำให้แรงจุดศูนย์ถ่วงรถนะฮะอยู่ต่ำนะการเข้าโค้งหรือการ
จุดศูนย์
balance รถอ่ะดีขึ้นดียิ่งขึ้นนะแล้วก็ดูรอบๆครับที่เก็บขอบเก็บงานตรงนี้นี่ตัวนี้ก็จะเก็บขอบเก็บงาน
ครับ
ปกติจะเห็นเป็นตัวขอบของรถเลยนะ
ครับ ในส่วนของกระจังหน้าครับถูกออกแบบมาให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับไประบายอินเตอร์คูลเลอร์หม้อน้ำแล้วก็แผงรังผึ้งแอร์ครับทำให้อากาศ flow เข้าไปแล้วก็การใช้งานเครื่องไม่สะสมความร้อน
อ่ามันจะมันก็จะระบายความร้อนของเครื่องได้ดีขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ โอ้ยถือว่าฝากระโปรงนี่น้ำหนักเบาอยู่นะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยก็มาในส่วนของภายในนะครับวัสดุที่เขาใช้เนี่ยดีไซน์ออกมาได้หรูหราจริงครับ
อ่าเขาก็จะเป็นระบบแบบหนังนะครับเป็นหนังแบบ soft touch นะครับแล้วก็ตัดด้วยวัสดุสี rose gold นะครับแล้วก็สี gloss black นะฮะที่อยู่คอนโซลแล้วก็รวมถึงหนังที่เบาะนะครับหนังสังเคราะห์นะทำให้ดูเรียบหรูดูและก็ดูหรูหราด้วย
ครับ
นะนี่
ในตัวของพวงมาลัยนะครับก็มีพวก multifunction นะครับแล้วก็หุ้มด้วยหนังเช่นเดียวกันครับมีลายที่เป็นสี rose gold เลย
ครับก็จะมี rose gold ด้วยนะครับแล้วก็หน้าจอของตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบ
ครับผม
สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ multifunction มัลติมีเดียนี่อยู่ที่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะมี
ครับผม
display เดี๋ยวต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับแล้วก็ Navigator ด้วยที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วก็ระบบของกล้องรอบคันก็จะแสดง display อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ
ระบบชาร์จก็จะมี ยู เอส บี รองรับนะครับอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับตรงขาของคนขับนะครับด้านล่างพร้อมช่องเก็บของขนาดใหญ่
ครับ อ่าเพราะคอนโซลกลางเนี่ยเขาจะเป็นแบบ double layer นะฮะมีช่องชาร์จ wireless charger อยู่ด้านบนนะครับข้างล่างก็เป็นช่องเก็บสัมภาระแต่ว่ามีช่องเสียบชาร์จได้ด้วยนะฮะแล้วก็ระบบเกียร์นี่อยู่ตรงนี้เลยเป็นแบบหมุนนะครับว่าเข้าเดินหน้าถอยหลังกด P อยู่อย่างนี้แล้วอีกปุ่มหนึ่งเป็นอะไรครับ
เป็นอ่า P เป็นเป็นเบรกมือครับแล้วก็มี auto brake hold ด้วย
อ่าเป็นเบรกไฟฟ้านะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้านะฮะโหมดโหมดการขับขี่ครับเป็นไงบ้างพี่ใช้มีทั้งหมดสี่โหมดมีอะไรบ้าง
ครับผม ก็จะมี Eco Mode ครับมี
ครับ
Normal Mode Sport Mode แล้วก็เป็นโหมดหิมะ
อ่าครับ
ครับผมต่อด้วยนี่เลยครับแผงควบคุมตัวนี้ก็จะเป็น
แผงควบคุมตัวนี้ก็คือเนี่ยเขาแยกออกมานะเป็นระบบของแอร์แล้วก็ไฟ
ครับ
ขอทางนะครับ
ครับ
แยกออกจากตรงนี้มันจะใช้งานง่ายสะดวกการใช้งานสามารถกดใช้งานได้ทันทีได้รวดเร็วเพิ่มแอร์ลดแอร์อุณหภูมิแอร์อยู่ตรงนี้หมดเลยนะ
ครับแล้วก็สามารถดูกล้องรอบคันได้ครับตัวนี้
ครับ แล้วก็เบาะของผู้โดยสารนะครับตอนหน้านะครับก็คือจะเป็นมีลมมีแบบระบายความร้อนด้วยแล้วก็ปรับทั้งหมดแค่สี่จุดนะส่วนของผู้ขับขี่นะครับทั้งหมดหกจุดเพราะตัวด้านหลังด้วยครับ
ครับผม
หลังคาเป็นแบบ panoramic sunroof นะครับขนาด หนึ่งจุดสอง ตารางเมตร
เห็นดีไซน์ช่องแอร์ดูเล็กๆอย่างนี้นะครับแต่ความเย็นนี้กระจายได้เต็มคัน
ช่องแอร์ตรงนี้เขาก็จะมีนะครับมีสองช่องมีทั้งหมดตรงซ้ายขวามีตรงกลางเหมือนปกติแต่ว่าตรงนี้อยู่ตรงคอนโซลนะอยู่ด้านหลังแล้วก็จะมีตัวนี้ครับที่เป็นสี rose gold นะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถกับคอนโซลมากเลยนะ
ครับผมสำหรับ
อ่า
เจ้าอ่า H หก คันนี้นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มีตัวตำแหน่งปรับพวก
ครับ
cruise control อยู่ใต้ก้านยกไฟเลี้ยวครับพี่กวาง
อ่าตัวนี้ก็ multifunction อยู่นี่แต่ตัวนี้ไม่มี paddle shift นะครับอ่า
ครับผมตัวนี้ก็จะมีการแสดงผลของ option ตัวที่ช่วยการขับขี่นะครับผม
ครับ และอีกหนึ่งสิ่งเลยที่เห็นมาใหม่นะครับตัวนี้ก็คือกราฟิกของตัวรถนะที่เป็นสามมิตินะครับว่าจะเป็นเมื่อก่อนจะเป็นตัวรถที่ตันๆหมดเลยตัวนี้จะเป็นแบบใสๆเป็นโครงรถโครงเส้นขาวๆให้โครงรถก็จะเห็นทัศนวิสัยจากภาพที่สะท้อนขึ้นมา display ได้ดีขึ้นนะฮะใช้งานสะดวกสบายขึ้นนะครับ
ครับผม ครับผมการใช้งานนี้ลื่นขึ้นนะที่เวลาเราถ่าย
อ่าอันนี้เขาก็จะเป็นระบบซอฟต์แวร์ใหม่แล้วที่ปรับขึ้นมาใหม่แล้วใช้งานง่ายไม่มีการ error เหมือนที่เคยมีปัญหาอะไรขึ้นมานะฮะตอนนี้
ครับผม
ปรับใหม่หมดแล้วดีขึ้นแล้ว
ครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้เลยนะพี่วาง
นะ ครับผม
ครับผมพร้อมกับตัวสวิตช์นะครับเปิดม่านไฟฟ้าแล้วก็ซันรูฟด้านบน
อ่าก็คือตัวนี้บอกเลยน่าใช้แอร์เย็นมากคือตอนนี้บอกเลยว่า
อ่า
น่าใช้มีเบาะ เป่าลมมีอะไรระบายความร้อนเบาะจอดรถตากแดดนานๆนี่
ครับ
สบายครับเป่าขึ้นมาถึงแป๊บเดียวเย็น
ใช่ครับ
บอกเลย
แล้ววัสดุที่เขาทำมาออกแบบดีไซน์มานุ่มมาก
อ่าก็คือจะมีหนังนะตัวนี้จะเป็นหนังของ
ใช้ได้ดีมาก
two-tone นะฮะเป็นสีดำกับตัดสีเทานะฮะ
ครับ ครับ
ก็เป็นตัวคอนโซลก็เหมือนกันคอนโซลหนังแต่ว่าจะมีสีที่เป็น gloss black ด้วยนะฮะเพิ่มความหรูหราแล้วก็ความดูเท่เข้าไปด้วยนะผสมผสานกัน
ครับ ครับ อ่า นี่มีกระจกแต่งหน้าด้วยพี่กวาง
นี่เปิดทั้งคู่ครับตรงนี้มีที่เหน็บบัตรด้วยตรงนี้มีที่เหน็บบัตรจอดรถจะเข้าห้างนะครับ
พร้อมกับไฟเลย นำบัตร ครับ
นี่ สะดวกสบายนี่ใช้งานง่ายมีทั้งทั้งคนนั่งและผู้โดยสารเลยนะมามาดูประตูบานข้างนี่เปิดเป็นไงกว้างนะขึ้นลงขึ้นลงสะดวกแล้วก็ชายประตูเขาเนี่ยคุมถึงตัวขอบ
โหกว้างมาก ใช่พี่กวาง
body รถเลยขึ้นลงเนี่ยตัวฝุ่นตัวที่มันเปียกเปียกที่น้ำกระเด็นติดข้างรถขึ้นลงเนี่ยขางเกงไม่เปียกแน่นอนเลยปลอดภัย
ในส่วนที่นั่งด้านหลังแถวสองครับไอไม่ว่าจะเป็น legroom headroom ครับผมถือว่าอ่าพื้นที่เนี่ยเขามีไว้ให้เยอะนะแล้วยิ่งเราเปิดไอตัวตัวม่านนะครับตัวนี้ทำให้ยิ่งโปร่งมากขึ้น
ครับ อ่าเนี่ยถ้าพูดถึงด้านขาเนี่ยมันยังกว้างอยู่เลยนะยังไม่ติดเลย
ใช่ เนี่ยผมสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
เนี่ยแล้วก็หัวยังเหลือๆนะครับ แล้วก็ส่วน
อ่า
คอนโซลกลางนี่ก็จะมีแอร์หลังนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี เอ อยู่ สอง ช่อง พร้อมกับตัวปรับเบาะในฝั่งของคนนั่งนะครับ เผื่อที่เรา
อ่ากดได้เองกดได้เลยสำหรับไม่ต้องให้คนข้างหน้าปรับให้นะครับ
ต้องการ อ่า เราสามารถสั่งได้เลย ช่องเสียบของหลังเบาะเนี่ยพื้นที่อ่ะทั้งเบาะคนขับแล้วก็เบาะคนนั่งครับ มีพื้นที่เหลือเยอะนะ ใช้ได้ดีแล้วก็มีตัวพักแขนอ่าเดี๋ยวขอแป๊บนึงพี่ติดบิว
อืม
นะครับ ในส่วนของพักแขนครับ หูตำแหน่งวางพอดีเลยพี่วาง
ครับแล้วก็นี่มีที่วางแก้วให้สองใบด้วยนะยุคสมัยนี้นี่สำคัญมากเลยที่วางแก้วน้ำนะครับ
อืม ครับผม
อ่าประตูด้านหลังเนี่ยก็ยังเหมือนประตูด้านหน้านะครับชายชายเนี่ยจะคุมกับ body รถเลยนะครับก็คือขึ้นลงเนี่ยไม่เลอะกางเกงไม่เลอะอะไรแน่นอนทำให้ตัวรถเนี่ยดูแบบ คุมไปหมดเลยนะฮะ
ครับแต่เป็น
แล้วก็นี่ยังมีแต่ด้านหลังเนี่ยด้านหลังไม่มีอ่าตัวไฟ
Ambient Light
ambient light ครับ
ใช่
ว่าจะมีแค่คอนโซลด้านหน้าถึงประตูด้านหน้าซ้ายขวาเท่านั้นเองนะฮะ
ครับผมตัวตำแหน่งนะครับพนักพิงเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้ แล้วก็
ครับ
องศาของเบาะในการนั่งครับ ผมถือว่าก็ยังนั่งสบายอยู่ครับ
อ่าเพราะตัวนี้ปรับไม่ได้นะครับตัวนี้ปรับเอนไม่ได้นะฮะแต่ว่าพับเก็บสัมภาระได้แบบ
ใช่ ครับผม
หกสิบ สี่สิบ
ครับ
นะครับ
ในส่วนของการพับนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการพับแบบหกสิบ นะครับถ้าเกิดพับทั้งหมดเลยเนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยจะได้เพิ่มมากขึ้นพอสมควร
อ่า ครับก็คือสามารถยังพับเก็บของสัมภาระแล้วก็ยังมีผู้โดยสารนั่งได้อีกหนึ่งคนด้านหลังนะหรืออีกฝั่งหนึ่งก็ยังนั่งได้สองคนนะแล้วแต่
ใช่ เอาครับ เดี๋ยวไปลองขับกันเลย มาตามมา
ครับและนี่คือทั้งหมดของ Haval H หก HEV นะครับจะบอกเลยว่าตัวนี้เป็น เอส ยู วี ที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะฮะแล้วพิเศษเลยเรื่องราคาครับ
หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับผม
อ่านี่ลดราคาไปอีก สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ
ครับเข้าไปชมตัวจริงไปทดลองขับได้ที่โชว์รูม GWM ใกล้บ้านท่านทั่วประเทศครับ
อ่าก่อนจะจากกันไปนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะฮะ
สำหรับวันนี้เราสองคนครับพี่กวางผมใช้ดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ